คนถือคุน้ำอยู่
เอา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  มามา
เบิดคุว่าได้กิน
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
ว่า
นี่นี่นี่ เนี่ยตัวมัน เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะเอามันขึ้นมานี่
เล็ก
นี่ หนีบมือ
มาหากระปูนากันนะคะวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ สามตัวแล้ว สามตัวแล้วค่ะ
ตัวนึง
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ากว่าสิได้แต่ละตัว
หู อู้ พูดทีเดียวสองหูเลย
กิน
อืมนี่พอดีกิน ตำหู เต็มใส่กับตำหู แซ่บๆตอนเที่ยง เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมันมาแล้ว อือหือ นี่ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อือหือเอาปูออก
ตัว
หาอยู่หากิน
สับขา
มัง
เออหมอไปฝั่งนี้สิพ่อจะพูด
มัง
ถอยถอยถอยก่อน
บ้านมานั่งฝั่งนี้ก่อน
น้
ถอยก่อนถอยก่อน
อยแม่
คนน่ะถอยไม่ใช่ ไม่ใช่ปูถอย
เฮ้ย เฮ้ย
ถอยก่อน
เฮ้ย เฮ้ยกด
จับกับตีนคนกันเนาะ ใส่สิ
ไปที่ มา
มันฮ้อนแดด
หัว ใส่ก่อนร้อน พ่อก็ใส่เห็นไหม
นี่ใส่เหมือนกันเลย
โอ้ใส่เหมือนพ่อเลย
อู้ใส่เหมือนกันเลย
ตัว
ใส่เหมือนกันเลย
อันตัว
อืม เอาเจอแล้วเจอแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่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 ดูนี่ นี่นี่นี่ เนี่ยตัวมัน เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะเอามันขึ้นมานี่
เล็ก
นี่ หนีบมือ มาหาอีก
ไปถือไป
ยังไม่พอกิน
มา
ยังไม่พอกิน เฮ้ย ตั้งตรงนั้นแหละ ยังไม่พอกิน
อืม
อืมเอาออกทำไมหมวกก็ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อืม
เจอเจอเจอ
แปด ไม่แปด
เต็มดำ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 อ้า อ้าอือ
เจอ
เรียบร้อย
เจอ
โดนหนีบแล้ว
เอาถือไปเร็วพ่อไปแล้ว ถือไปเร็ว ไป
อม
ไม่อุ้มเดิน ค่อยๆเดินไป
นี่นี่มาแล้วเจอแล้วอู้ ถึงแหล่งมันแล้ว
เดียว เดียว
มาทางนี้มาทางนี้
ไหน
มาทางนี้มาทางนี้
ว่า
โอ้ โหโหใหญ่เลย นั่นไง นั่นไง
ไหน
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดินขึ้นก่อน
ดูดิว่า
นี่ไง มาดูมาดู มาดูใกล้ๆอืม นี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยว เอาดินออกก่อน
อืม
นี่ นี่ไง
แล้ว
นั่น นี่ไง
อืมหกแสน
นี่ไงนี่ไง
ชม
มันมีกล้ามด้วยนะเนี่ย
ตะก้าม
นี่ ว้าว
ตะก้าม
กับกล้ามมันหนีบมือเอาฟางใส่ด้วยนะ
น่ารักจังเลย
เอ้ยเอ้ย
เอาฟางใส่ด้วยนี่เอาฟางนี่ฟางใส่ด้วยมันจะไม่ได้กัดกัน
ซื้อรองเท้าบูทให้มันสักคู่นะน่ารัก
เอ๊ะ อยู่กระบอกใส่ใส่หมวกด้วยครับเจอยัง
แล้ว
นี่ไง
เนี่ย
นี่ นี่ ว้าว อู้ ใส่เหรอ
ไป
อู้เอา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  กิ่งไปหาเว้ย สวยไหม
ไป
เอ๊ะ
เช็คตัว
ใส่จุงเหรอเอาใส่ ไปลงไป เจ้าปูเอ๋ย นี่เคาะด้วย เคาะลงไปด้วย นี่ไงนี่ไงอันนึง มานี่มานี่ รูนี้ น่าจะตัวไม่ใหญ่
คนถือคู่น้ำอยู่
เอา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  มามา
เบิดคู่ว่าได้กิน
มามา อู้ สองรูเลย เบียดกัน เจอแล้ว อืม อืม ยังไง
อืมเข้าตา
เจอแล้วนี่มาดูมาดูใส่พ่อเหรอเอ้าแล้วตัวเองทำไมไม่ใส่อ่ะ ฮะ
เออ
ไม่ร้อนหรือไง อุ้ย เจอโพงแล้ว เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว นี่ไง นี่
นี่
พอดีกิน
นี่
ว้าว อู้สับ อู้ ช็อตนี้ นี่ไง ยังได้อยู่ เออโดนหน่อยนึง ได้กี่ตัวแล้ว นี่
ได้
มีไหม
ฮะ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ว่าง นั่ง
นั่งรอ
อู้ย โอ้ยมันคือเลือกอะ
อืม แม่เลย เต็มหมด
อะไรนะ
นี่เต็ม หมด
เจอตัวแล้ว โอ้ยหลุมเนี่ย
เออ
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ว้าอ้าอ้า
เออมา อ้าว
อ้า
เออ
อุ้ย
เออ
ใส่เหรอ
เฮ้ย
ใส่เลยนะเอ
เฮ้ย
อ มามา ต่อต่อ ต่อต่อเลย เอา ล้มแล้วต่างห่างเลย ล้มต่างห่างเลยเหรอ เออนี่ไง อันนี้ไม่ลึกนี่มาดูมาดู นี่ไม่ลึก นี่ นี่นึง นี่เดี๋ยว มา นั่งลงนั่งลง ว้าว นั่งตรงนี้ สาม สาม เจอตัวยัง ยังไม่เจอ ยังไม่เจอตัวครับ นี่เจอแล้ว ไม่เดี๋ยว รอก่อน อันนี้ไม่เจอ เอา เจอปูน้อยน่ารัก ว้าว ปูน้อยน่ารักปล่อยมันไป ปล่อยไปแล้ว นี่มาเอาตัวนี้นี่ นี่มาเอาตัวนี้
ไม่เอาให้ไม่เอาให้มันถือตัวเมื่อกี้เอาให้มันถือ
นี่
จับปูน้อย
นี่ ได้แล้วฮะ
เอาตัวเล็กให้มันถือ
มันไปแล้วตัวเล็กอ่ะ นี่ไงอ่ะถือเอา ถือเอา
ถือเลยไม่เป็นไรถือเลย
อืม
โอเค
เอาถือเอา
แบมือสิ
เอาเอา ถือเอา ล่วงเลย ไป ใส่หรือยัง ใส่หรือยัง ใส่แล้วเดินมา ใส่แล้วตามมา ใส่แล้วตามมาครับ ระวังตกหลุม ตามมาหาพ่อนี่ ฮะ ได้ไหม ได้เลยเหรอ ไปไปดูไปดูที่เถียงนาหน่อย ไปดูที่กระท่อมเราหน่อย เออ ไปดูที่เถียงนาหน่อย ไปดูที่เถียงนาเรา เออแดดก็ร้อนใส่หมวกก่อน ใส่หมวกใส่หมวก เหงื่อหัวออกเลย อือ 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 เหงื่อหัวออกเลย ไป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  เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวรอเย็นๆค่อยมา ขุดใหม่ โอ้โหก็เหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขุดอีปูไม่ไหวแล้ว นี่ พอได้ใส่ส้มตำ กินตอนเที่ยงอยู่ อืม ฟันเก่งจังเลย เก่งไหม ฟันเก่งไหมอู้เก่งเลย อืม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  ถึงเสียงแล้ว ถึงเสียงแล้ว มา ว่าลมพัดเย็นดี ลมพัดเย็นดีว่ะ ถอดหมวกเนี่ย มา พี่น้อง ลุงป้านะอา มากินกระปูนากับข้าวปั้นนะเนี่ย ได้มาเยอะเลย นี่กระปูนา